เดี๋ยวขั้นตอนในการทำการบินในครั้งนี้นะครับผมจะให้ช่างต้นทำการแท็กซี่ลงจอดนะครับเพื่อเช็คประสิทธิภาพของการลงว่าหัวจะซุกหรือจะสุดหรือเปล่านะครับตอนนี้เครื่องบินหายไปแล้วครับ อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเครื่องบินเลยครับท่าน ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะทาบรันเวย์ดูก่อนนะครับว่าสามารถจะแตะได้ไหม ทาบมาเบาๆนะครับ เบาๆครับเบาๆนิ่มๆเบาๆครับนิ่มๆครับไปก่อนครับ
ลมมันมาแรงแรง
ลมมันจะม้วนๆนะครับช่วงนี้นะครับตอนเช้าๆปีกมันกินลมเยอะนะครับ เอาเข้ามาหาตัวหน่อยก็ได้ครับ อย่าเลี้ยวเยอะนะครับเดี๋ยวซุก ปล่อยมาแล้วครับดับคันเร่งมาแล้วครับ มาทางซ้ายหน่อยครับท่านอยู่ไหนครับ เรียบร้อยครับท่านลงมาอย่างสวยงามครับสวยสดมากครับ